สวัสดีครับ ส่งงานกันแล้วครับกับ All New Triton นะฮะชุดนี้มีอะไรกันบ้างมาชมเลยฮะ เริ่มต้นที่ Head Unit นะครับ 2328 ขอนะฮะ tweeter หูช้างครับ YSK 6 นิ้ว phase plug 2 ชุดฮะ รวมช่อง cab นะครับ 789 YSK PM 7 band พร้อมกับ Gatia 4 Channel นะฮะ Sub Bostwick นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะฮะ D8P ฮะ 300 วัตต์ มาชมงานติดตั้งฮะ งานติดตั้งที่ประตูหน้านะครับทำการ damp แผงประตูฮะ ด้วยแผ่น damp Data System ฮะสองแผ่นซ้ายขวาทำการติดตั้งลำโพง phase plug YSK นะครับ ตัวท็อป 6 นิ้วฮะ พร้อม spacer แบบนี้ฮะ ติดตั้งหูช้างเข้าไปฮะ ในตำแหน่งนี้ฮะ สวยงามนะครับ นี่ฮะ เป็น tweeter จาก Bostwick นะฮะ เครื่องเล่นลงในตำแหน่งนี้ฮะ 2 3 2 8 คอฮะ PM 7 band นะครับ YSK ฮะ พร้อมกับติดตั้งลำโพง phase plug อีกหนึ่งคู่ในช่อง cab พร้อม spacer ฮะ ติดตั้งนี่ครับ Power Amp 4 Channel ภายใต้แบรนด์ Gatia ขับลำโพงประตูรวมถึงช่อง cab และ tweeter ฮะ ส่วนตัวนี้ sub box ตัวท็อปของเราฮะ Bostwick ฮะ ดูฮะ งานสวยๆ Bostwick นะฮะ BBD 8P ฮะ จากค่าย Bostwick งานเข้าสายเก็บงานเรียบร้อยแบบนี้ฮะ สร้างความถี่ต่ำนะฮะ 8 นิ้วโครงหล่อตัวท็อปนะครับ จบงานครับ เสียงดีอีกหนึ่งลำฮะ ใครอยากได้แบบนี้ใน Mitsubishi Triton นะฮะ เราจัดให้ได้เลยครับ รวมถึงงานเข้าสายกระบอกฟิวส์ด้านหน้าครับ นี่ฮะ1ออก 2 บอกถึง Power Amp A1 นะฮะ4แนว A2 คือ Sub Box ครับ โอเคครับ คลิปนี้น่าลาไปก่อน สวัสดีครับ